สวัสดีครับชาวช่องน้าแดงสายเหลือง วันนี้พบกับรายการน้าแดงช่วยด้วย ก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับสำหรับรายการน้าแดงช่วยด้วยนะครับพอดีมีน้องๆ สอบถามเข้ามานะครับผมนะเคยเห็นเพื่อนในเฟซมันโพสต์กันมีเครื่องอะไรที่วัดปลายนิ้วช่วงโควิดเนี่ยเห็นโพสต์กันเต็มเลยว่า ผมอยากจะรู้ว่า มันทำอะไรนะฮะมันใช้ทำอะไร มันเป็นเครื่องอะไรนะครับผมน้าแดงมีคำตอบนะครับผมเดี๋ยวเราตามมาดูกัน นะก็จะอธิบายแบบง่ายๆเลยแล้วกันนะครับผมแบบชาวบ้านชาวบ้านนะเอาเข้าใจแบบง่ายๆสั้นๆไม่ต้องยืดเยื้อนะครับผม เครื่องที่เห็นนั่นก็คือเครื่องวัดออกซิเจนนะครับผมที่ปลายนิ้วเรานี่แหละถ้าในโรงพยาบาลเราก็จะเห็นใช่ไหมบางทีเวลาเราป่วย เราก็จะเห็นว่าหมอเอาอะไรมาวัดเราใช่ไหมครับแต่เดี๋ยวนี้มันสะดวกขึ้นนะครับน้องๆหาซื้อมาใช้ได้ ในบ้านนะครับใน Lazada ก็มีขายใน Shopee ในออนไลน์ที่ไหนมันมีขายหมดแล้วครับตอนนี้นะครับแต่ก็ต้องอยู่ที่คุณภาพและราคานะน้องต้องหาดูนะครับผมเครื่องมันจะมีหน้าตายังไงล่ะครับนี่ครับ อย่างนี้ใช่ไหมจึ๋งจึ๋งเหมือนที่หนีบกระดาษ มันเหมือนคลิปหนีบกระดาษเนี่ยครับเห็นไหมครับ อย่างนี้นะครับผมบางคนบอกเวลาใช้มันใช้ยังไงนะ หลักการมันเป็นยังไงเหรอก็คือเนี่ยเปิดเครื่องง่ายๆครับอย่างเงี้ย มันจะมีแสงอยู่ด้านในนะครับ คือแสงอีกด้านหนึ่ง มันจะปล่อยคลื่นแสงไปอีกด้านหนึ่งที่ตัวรับนะครับอย่างนี้เรานิ้วใส่เข้าไปอย่างนี้ สักพักหนึ่งนะครับมามันจะค่อยๆ ขึ้นมานะอาจจะมองไม่เห็นชัดนะครับเพราะว่า กล้องมันอาจจะจับไม่ได้เพราะมันเป็น ตัวอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้มันก็จะวัดค่า นะครับผมทำไมเขาถึงนิยมมาใช้กันช่วงนี้รู้ไหมครับผมเพราะมันวัดค่าออกซิเจน ความเข้มข้นออกซิเจนในกระแสเลือดของเรา สำหรับผู้ป่วยโควิดก็ใช้ได้นะครับผมตอนนี้คนลึงเอามาใช้คือดูแลกันที่บ้านเวลาเราแบบอะไรนะแบบกักตัวอยู่ที่บ้านเนี้ยถ้าเราไม่มีอะไรเลยบางทีเราก็ไม่สามารถจะรู้ได้ว่า พ่อเราพี่เราน้องเราหรือว่าที่คนที่เป็นอยู่มันเป็นยังไง นะครับผมหลักการทำงานก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมคือมันก็จะมีแสงสีแดง แล้วก็มีตัวรับคลื่นอยู่ตรงนี้นะครับผม พอเรานิ้วใส่เข้าไปปั๊บเราหนีบแล้วเราก็รอผลประมาณสักแล้วแต่เครื่องถ้าเครื่องดีมันก็ประมวลได้เร็วถ้าเครื่องไม่ดีมันก็จะประมวลแบบช้าหน่อยนะครับผมแต่มันก็เป็นตัววัดได้ นะครับผมก็คือแล้วมันก็จะมีแถบนะครับผม มันจะมี2แถบ แถบบนมันจะมี OST อะไรเนี่ยก็คือหมายถึงว่าเป็นค่าความเข้มข้นของออกซิเจนในกระแสเลือดของเรา และเครื่องตัวนี้มันดีอย่างไรรู้ไหมครับมันวัดอัตราการเต้นของหัวใจเราด้วย ไม่ใช่วัดเฉพาะออกซิเจนอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเราสามารถจะรู้ได้ว่ามันวัดการเต้นหัวใจเราด้วย นะครับผมแต่น่าลองทำดูหลายครั้งแล้วมันก็โอเคนะวัดออกซิเจนได้นะครับผม ซึ่งมีนักวิจัยเขาวิจัยไว้หลายคนนะครับผมคืออาการโควิดเนี่ยนะครับผมบางทีบางคนดูภายนอกปกตินะครับผมแต่ผ่านไปไม่นานปั๊บเนี่ยมันจะมีอาการแบบว่า อะไรวูบวาบอาการหน้ามืดแล้วก็มีอาการทรุดลงอย่างรวดเร็ว นะครับผม หายใจหอบอย่างรวดเร็วนะครับผมแล้วอาการก็ทรุดลงถึงขั้นเสียชีวิตได้เพราะนั่นคืออะไรเพราะกระแส ออกซิเจนในกระแสเลือดเรามันลดต่ำลง มันก็จะเกิดอาการหน้ามืดตามัวเริ่มวูบแล้วอาจจะเสียชีวิตได้ถ้าเราไม่สามารถจะตรวจวัดได้ ทางการแพทย์ก็เรียกว่า Happy Hyperoxemia นะครับคือเป็นอาการของ ที่กล่าวไปข้างต้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าน้องๆใช้ตัวนี้วัดมันก็จะได้การทำงานของมัน ว่าเอ๊ะแล้วมันวัดได้ยังไงล่ะนะก็คือพอเรานิ้วแหย่ปวดเข้าไปอย่างนี้ใช่ไหมครับ มันก็จะมี ลำแสงยิงเข้าไปทะลุนิ้วเรามันก็จะเขาเรียกว่าอะไรนะ ทำคำนวณฮีโมโกลบิน นะครับผมที่อยู่ในออกซิเจนกระแสเลือดเรานะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วมันก็จะ ทำการเครื่องมันก็จะทำการประมวล ผลออกมาว่าเงี้ยแล้วก็ประมวลเป็นเปอร์เซ็นต์ร้อยละ อย่างเช่นนะคือถ้า ตั้งแต่ 95% ขึ้นไปถ้าเครื่องมันบอกว่า 95% ขึ้นไป จนถึง100เนี่ยแสดงว่าปกตินะครับผมคือเรียกว่าอาการปกติแต่ถ้าตั้งแต่ 90 ถึง 94 อาการเข้าขั้นต้องเฝ้าระวังนะครับผมถ้าวัดแล้วทิ้งไว้สักพักหนึ่งมันยังคงที่อยู่ที่ 90 ถึง 94 เนี่ย 91 92 93 เนี่ย 94 เนี่ยน้องๆต้องเฝ้าระวังแล้วแสดงว่าออกซิเจน ในเลือดเรานี่เริ่มต่ำแล้วและถ้าต่ำกว่า 90% ลงมานะครับผมต่ำกว่า 90 ลงมาเนี่ย 89 87 เนี่ยอันนั้นคือต้องส่งแพทย์นะครับ ต้องส่งแพทย์แต่เครื่องนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับไม่ใช่วัดปุ๊บแล้วนั่นเลยนะต้องทิ้งไว้สักระยะหนึ่งแล้วเราก็ดูไปเรื่อยๆ ดูค่าความเปลี่ยนแปลงของมันถ้ามันยังนิ่งอยู่ที่ ต่ำกว่า 90 โทร 1669 เลยนะครับผมให้ มาดูเลยนะครับเพราะว่าถือว่าคนป่วยนี่วิกฤตแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้น นี่คือค่าแต่ถ้าอย่างที่น้าไปอบรมใบประกาศนียบัตรของ อาสาสมัครฉุกเฉินทางการแพทย์นะครับผมคือ EMR เนี่ยเขาก็จะมีไว้เครื่องตัวนี้มีไว้กรณีเช่นสมมติเราประสบเหตุ เราจะไปวัดออกซิเจนในกระแสเลือดของผู้ป่วยที่อยู่ในบ้านแล้ว พอวัดเสร็จปั๊บเราจะรู้แล้วว่า ผู้ป่วยคนนี้ต้องการออกซิเจนไหมนะครับผมคือเราไม่ได้ไปมองว่าเขาเป็นโควิดนะ เราไปมองว่า ถ้าเขาต่ำกว่า 95 เราควรให้ เอาออกซิเจนประเภทไหน ถ้าเป็น 90 ถึง 94 ก็เราก็จะให้เป็นแบบประเภทพวก สายที่สายใส่จมูกเห็นไหมครับ เขาเรียกแคนดูล่าอะไรนะครับผมใส่เข้าไปแต่ตั้งแต่ ไอ้ตัวนี้ลงมา 90 ลงมาก็จะใช้เป็น mask switch bag นะครับใส่ตรงนี้นั่นแหละก็คือการให้แล้วก็ให้ปริมาณการให้ออกซิเจนก็จะแตกต่างกันออกไปจากแต่ละ step ของค่าออกซิเจนที่เราวัดได้ อาจจะฟังดูวุ่นวายหน่อยนะครับแต่นั้นเคสกรณีที่น้าทำอาสากู้ภัยนะครับผมเพราะฉะนั้นแต่เครื่องตัวนี้นะครับ ไม่ได้ใช้สำหรับตรวจวัดว่าใครเป็นโควิดหรือไม่เป็นโควิดนะครับเป็นแค่เครื่องเฝ้าระวังนะครับผมว่าออกซิเจนในกระแสเลือดเนี่ยบางทีอาการโควิดเนี่ยมันไม่แสดงออกเหมือนที่กล่าวไปคือปกติทุกอย่างแต่อยู่เฉยๆวูบลงไป อยู่เฉยๆหืดหอบขึ้นมาใช่ไหมครับผมแล้วก็ค่าชีพจร drop ลง ถ้ามีเครื่องตัวนี้มันสามารถช่วยวัดได้นะครับผมน้องๆก็ลองหามาติดดูราคาไม่กี่ตังค์ครับผมมีตั้งแต่100 กว่าบาทก็มีแต่ว่าคุณภาพก็ตามราคานะครับผมเขาเรียกว่าเครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้วไม่ต้องเอาภาษาอังกฤษหรอกเอาภาษาไทยนี่แหละง่ายๆเผื่อไปหาซื้อแล้วจะดื้อซื้อถูกนะครับผมโอเคนะครับสำหรับน้าแดงช่วยด้วยก็มีคำตอบมาให้แค่นี้แหละนะครับอาจจะพูดดูรวดเร็วไปหน่อยแต่ก็อย่างว่านะอยากให้มันไม่อยากให้คลิปมันยืดยาวอ่ะอย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปน้าแดงด้วยและที่สำคัญตอนเนี้ยทุกคนสามารถที่จะสนับสนุนการทำคลิปของน้าแดงได้แล้วถ้าเป็น Facebook กดเข้าไปที่ลิงก์ด้านบนที่น้าทิ้งไว้ให้นะครับผมด้านบนนั่นคือคลิปที่สำหรับ donate หรือสนับสนุนการทำคลิปของน้าแดงเราจะได้มีคลิปดูกันแต่ถ้าเป็น YouTube ให้ดูลิงก์ด้านล่างกดเข้าไปนะครับผมก็จะเจอลิงก์ที่จะ donate หรือสนับสนุนให้น้าแดงทำคลิปเราจะได้มีอะไรดูกันเยอะๆกว่านี้นะครับผมและที่สำคัญสำคัญเลยนะครับต้องเป็นลิงก์ที่มาจากเพจของน้าแดงและก็ช่องของน้าแดงโดยตรงนะครับถ้าเป็นที่อื่นอาจจะโดนแอบอ้างได้นะรับไม่รับประกันด้วยนะ <laughs> อย่าลืมนะครับฝากสนับสนุนด้วยตอนนี้อะไรก็ลำบากไปหมดขอให้ทุกคนโชคดีในช่วงโควิดครับผม